สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็ <laughs> ก็เดียเลยกูโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาเล่น แอล แอล Wildrift นะครับผมนะตัวอะไรก็น่าจะรู้นะครับเป็นแอดนะครับผมนะแล้วตำแหน่งอะไรครับผมตำแหน่ง jungle ครับผมนะฮะแล้วไม่ใช่ธรรมดาคือผมลง rank ด้วยนะครับผมนะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ เอาละ <laughs> ส่งอะไรเอ่ยทีมงงครับผมนะมันไม่ใช่เรื่องที่อะไรที่แบบว่าควรทำนะครับผมนะใครที่คิด อะไรอย่างนี้ก็ผมเตือนไว้ก่อนว่าอย่าทำตามนะครับผมนะฮะซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไรนะคือผมเอาลง rank ด้วยนะครับผมนะ คือเอ้ยถ้าผมจำไม่ผิดตานี้คือผมจะขึ้น Emerald ด้วยนะครับผมนะฮะเขาเรียกว่าสอบแล้วนะครับผมสอบตาสุดท้ายขึ้น Emerald นะครับผมนะถ้าชนะก็คือขึ้นเลยนะครับผมตานี้ โอเค ผมจะฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมนะสอง buff เท่านั้นนะฮะ โอ้ยเฮ้ยไม่มีคนช่วย buff นี้ ผมโคตรไม่แนะนำนะตัวนี้ให้เอามาป่าเนี่ย แต่ผมก็เล่นเองครับผมนะ <laughs> โอเคถือว่ามาเตือนถือว่ามาดูความบันเทิงกันแล้วกันนะครับผมนะ โอ้ยเฮียทีม เฮียทีมตายสองชิบหายละ อัพ skill แรกแล้วผม skill สามมันแบบแค่เปิด map เฉยๆนะมันไม่ได้ทำ damage เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโอ้โหเกาะขึ้นอีก เจนเพื่อนใจเย็นใจเย็น ต้นเกมมันยัง damage ไม่ค่อยจัดนะต้องต้องเขาเรียกว่าต้องรอของสักชิ้นหนึ่งนะครับผมนะมันถึงจะเริ่มมี damage นะตัวนี้ เฮ้ย เชียลิงมา stun เฮ้ยไหวปะโอ้โหเฮีย buff กูเฮ้ย เรียบร้อย โดนเวทสวยโอ้โหเฮ้ยฆ่ามัน เออ โอ้โหนี่ครับผมนะถ้าโดนพวก ตัวต้นเกมป่วนตั้งแต่ต้นเกมนี่เล่นยากละกู ที่หายแล้วเล่นตัวเฮียอะไรเนี่ย ถ้าเจอลีซินหรือว่าตัวอะไรพวกนี้ โอ้ลิงลิงก็ถือว่าเป็นตัวต้นเกมนะฮะแต่ late game มันก็โหดอยู่ โอ้เสีย buff ฟ้าด้วยผม เฮ้ยสวยตัวเราต่อแนวระยะไกลหุย อุ้ยโอ้โห เชี่ยแล้ววะ สวยโอ้เกือบตาย เฮ้ยโอ้โหคิด support ก็แฟดมาตีกูเลยเอามาดิเออโอ้เขาเรียกมาล่อให้ทีมเฮ้ยชิบหายละ โอ้ยคิดทีมมันก็ซีซีเยอะเหมือนกันนะนี่ อู้จะตายแล้ว โอ้โหชิบมันไดเลย ตายปะน่ะโอ้โหไม่ตายอีก เฮ้ยลิงลิงไอสัตว์เมื่อกี้มึงทำอะไรไว้เลือดนะแค่นั้นมึงมากูมี item ชิ้นหนึ่งแล้วมึงมาดิ เนี่ยผมต้องมีของชิ้นหนึ่งฮะมันถึงจะโหดมามาเฮ้ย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 สองคนไม่เอา ตอนนี้คือผมได้ Blade of the Ruined King แล้วนะครับผมนะฮะ มังกรได้ปะเนี่ย โอ้ขอตีนี้ก่อนแล้วกันนะผลไม้ โอเค โหเลือดโลสองมังกรดีกว่ามาเพื่อนมา ไอ้เชี่ยทีมไม่มา support เราเป็นซิกด้วยนะครับผมนะฮะ ตัวระเบิด ไม่มีตัวยืนอะนอกจากกาเลนรอบนี้ผมปักก่อนให้กันแล้วกันทีมไม่มามังกร เฮ้ยเพื่อนมาแล้วมาแล้วล่อมาล่อมาล่อมา อัตติยะหน้าสวยเออไม่ได้คิวแล้วกูเฮ้ยมามึงบวกเหรอมึงบวกเหรอ ได้นะได้นะกูมี damage แล้วนะเออมาดิอุ้ยไอ้เชี่ยมัน ulti เลยวะ ผมมันแฟนแล้วฮะโอเคเต่าดีกว่าเพื่อนเต่าเต่าเต่าเออ ตอนนี้ป่ามันอยู่ไหนวะผมไม่ได้ดู minimap เลย ตอนนี้ damage ผมเริ่มมีแล้วฮะ สมัย โอเคสมัยมาทัน นั่งโอเคได้เต่าครับผม ป่าต้องเก็บ object ฮะ <laughs> โอ้ผมได้ของชิ้นหนึ่งแล้วอยากกลับบ้านไปซื้อว่ะแต่ผมขอดันป้อมก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็ไปเอามังกรแล้วก็ค่อยกลับ โอ้เชี่ยเต่า เอากระแทกแล้ววะน่ะ โอ้เสียผมปล่อยเต่าฟรีอยู่วะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวล่อมาเราเอาอันนี้มังกรดีกว่าเพื่อนมา มีอะไรผมแฟดข้ามกำแพงอย่างเดียวอะตอนเนี้ย เฮ้ยเหมือนมันจะมา แปดร้อยครับผมนะรอเลย สมัยโอเคสวย บอกได้บอกได้มี stun มี stun เปิดแล้วโดนใครเปล่าโอ้โหโดนไอ้เชี่ยนั่น โอ้โหเฮ้ยเชี่ยมันแฟดเลยเฮ้ย เฮ้ยตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ยิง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 อยู่มา โอ้โอ้ ลักจับด้วยครับผมบอกเลยว่า damage ทีมเรานี่เยอะมากฮะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยลิงลิง เฮ้ยเชี่ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยดาเลียสอะไรแฟดออกสวย ลิงลิง สวย อะไรอะไรกูยิงนะกูยิงหมดอะกูยิงหมดโอ้ตายตายโอ้แรงสวยเพื่อน โอ้โหโหก็จะตาย โอ้มาดิโหยิงยับอะผมบอกเลยว่ายิงยับ แต่ไม่ได้คิวฮะ ทีมเรามัน damage จัดไง ขอดูเลือดก่อนแล้วกันโอ้โอ้โอ้ขึ้นรัวๆเลยฮะ โอเคได้ป้อมในสวยคุ้มถอยถอยถอย เฮ้ยบาลอนเลยเหรอไหวเหรอมาดิ ขอให้มา ขอขอกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ไม่ไม่ต้องก็ได้ฮะเราดูดเลือดดีกว่า เอ้ยของโอเคไปซื้อของก่อนแล้วกัน อี ไอ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งบวกนะ นี่ผมชิ้นต่อไปก็ออกปืนแล้วยิงเขาเน้นระยะ โอ้แรงอยู่นะโอ้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเชี่ยดาเลียสแฟดมา เฮ้ยมาดิยิงยิง ยิง อะไรใครสะบวกเหรอบวกเหรอโอ้โหแรงผมแรงแรงมากตอนนี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยทำไมกูไม่ได้คิวสักตัวเลยวะ ขอโอ้โหไม่ได้สักตัว โอ้หมดทีมครับผม มามารอเลยมา ทีมมันตายหมดแล้ว ไอ้ผมไม่ได้สักตัวเลย เออแต่ damage ผมแรงมากฮะเมื่อกี้ ยิงใครสะยิง support เจน่ามันเกือบตายอ่ะสองตัวเมื่อกี้ โหรัก ulti เลยวะ มังกรไฟด้านล่างต่อฮะเน้น damage โอเคเราเปิด map ดูว่ามันปักหวอดหรือเปล่า ป้างไม่ปักครับผมสวย เราได้ทีม damage หนามากฮะ ขอ buff แดงก่อนก็แล้วกันฮะ เพิ่ม damage นิดๆอีกหน่อยก็ยังดี โห แรงจัดจัดตอนนี้ผม เฮ้ยใครใส่อยู่นี่ใครใส่อยู่นี่โอ้โหแฟดเลย stun สวยโอ้เชี่ย stun เอาลิงดาเลียสช่วยอยู่โอ้โหใครมันฆ่าใครตายวะอะไรอะไรยิงตายหมด เฮ้ยลิงลิงล้วงลิงล้วง มาดิ มาดิอุ้ยเยอะเยอะสวย โอ้โหเกือบตายเกือบตายผม โอ้ เมื่อกี้ผมยิงโอ้ยเหี้ย damage แม่งมันมากตัวนี้ได้ยิง โอ้ยจบแล้วเหรอแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ผม kill สามเองเหรอวะเอ้ยแต่ assist ผมสิบห้า ทำ damage เอ้ยเพื่อนตีบ้านอย่างเดียวเลยเฮ้ย creep หมด creep หมด creep มาใหม่ อีกทีนึงสองร้อยร้อยห้าสิบ เอ้ยสวยเอ้า <laughs> อะไรวะ ไอ้เหี้ยแอดเล่นแอดป่าชนะ โอ้โหจ่าย damage แบบเยอะมาก โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะว่าผมขึ้น rank Emerald จริงๆนะครับผมนะ โอ้โหใจกูนี่มันได้จริงๆโอ้ระดับ S วะ ขึ้นแล้ว โอ้โหอย่างเท่ เป็นไง ได้อะไรเก้าสิบสามครับผมนะฮะ โอ้ได้ เอ็ม วี พี ด้วยโอ้โห คิว สองยังได้ เอ็ม วี พี อ่ะ assist ผมเยอะมากฮะ <laughs> โอเคเรามาดู damage กันดีกว่านะครับผม damage ผม สองหมื่นเอ็ด นะเอสเรียวโอ้ก็พอๆเอสเรียวเอสเรียวเยอะกว่าผมนิดนึงฮะ โอ้โห ก็ถือว่าไม่สูญเปล่านะคือก็ทำประโยชน์ให้ทีมได้อยู่นะฮะผมเอามาได้ป่าคือทำ damage อยู่นะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมก็ต้องขอย้ำอีกทีนะว่าอย่าไปทำตามนะครับผม bye